สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะอ่าวันนี้นะคะคุณครูจะมาประกาศผลคะแนนนะคะ จากการสอบเมื่อวานนี้ อ่านตามรายชื่อเลยนะคะเอ่อปัญชาได้ทั้งหมด สิบห้า คะแนนค่ะ ต่อไปนะคะ สมปูดได้ สิบสาม คะแนน ต่อไป หอมกได้ สาม คะแนน
บักพ่อหมกมันคือกากครับวะภาษาขอสอบง่ายๆซ้ำนี่มีเฮ็ดบ่ได้ถามมึงฝ่าใจเขาสิมาแนมคนเก่งๆอย่างกูนี่เขาบ่แนมคนปึกคือจังมึงดอก
คนที่ได้คะแนนสูงสุดนะคะ คือฟ้าใสค่ะ ได้ทั้งหมด ยี่สิบ คะแนนค่ะ
เป็นหยังเขาเพื่อนทรงคือบ่ซื่นเลย
กูท้อว่ะเพื่อน กูสอบตกมาสามเทื่อแล้ว
มึงบ่ต้องซีเรียสเพื่อน กูก็หัวแต่สอบผ่านมานี่ล่ะ
มึงช่วยกูได้บ่เพื่อน ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปฟ้าใสบ่มักกูแท้แท้
ถ้าเกิดว่ามึงบ่สามารถเรียนให้เก่งให้ฟ้าใสมักมึงได้ มึงก็ต้องเฮ็ดด้วยวิธีอื่น
เฮ็ดจั่งใดวะเพื่อน
กินสมองกูอีหลีว่ะซุ่มหานี่
มีอะไรเหรอครับ
ไม่เห็นจะต้องพยายามขนาดนี้เลย เราก็ชอบเธออยู่แล้ว
ค่ะทุกคนเอาหนังสือเรียนภาษาไทยขึ้นมานะคะ
มีเวลาสักสองสามนาทีไหม ถ้าเธอไม่ยุ่งอะไร ขอฉันคุยด้วยสองสามคำ มีเรื่องค้างใจมากมายอยู่เป็นล้านคำ ย่อมาแล้วเหลือแค่สั้นๆ แค่ที่มันสำคัญจริงๆ การุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบ แล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ
งั้นเราเป็นแฟนกันไหม
ถ้าเธอมีเว หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันเห็นไว้ใช่ถ้ายังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยจะคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่เธอ เก็บมันนานมากจนล้นใจอย่างนี้ ก็เพราะคิดว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วก็เลยไม่กล้า